สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลพยากรณ์อากาศกันนะคะสำหรับประเทศไทยวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ข้อมูลก็มาจากกรมอุตุนิยมวิทยา เราจะมาดูกันว่าเอ่อมีอะไรที่น่าสนใจหรือว่าต้องระวังเป็นพิเศษบ้าง ภาพรวมกว้างๆเลยนะคะ ประเทศไทยตอนบนเนี่ยฝนจะเพิ่มขึ้น แล้วก็มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคตะวันออก ดูเหมือนวันนี้จะเป็นจุดที่ต้องเน้นเลยนะคะ
ใช่ครับ ที่น่าสนใจคือปัจจัยนะครับ หลักๆก็มาจากร่องมรสุมที่ยังพาดผ่านอยู่แถวภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน แล้วก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง อันนี้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย แล้วก็อ่าวไทย คือพอสองอย่างนี้ทำงานร่วมกัน มันก็ดึงความชื้นเข้ามาเยอะเลยครับทำให้ฝนตกเพิ่มขึ้น แล้วก็เสี่ยงฝนตกหนักมากขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่ที่รับลมมรสุมโดยตรง
อ๋อค่ะ เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาไล่ดูรายละเอียดแต่ละภาคกันหน่อยนะคะ เริ่มจากภาคเหนือ เขาคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ ก็ถือว่าไม่น้อยนะคะ แล้วก็มีรายงานว่าจะตกหนักบางแห่งด้วย แถวๆแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ น่าน แพร่ แล้วก็ตาก เอ่ออุณหภูมิสูงสุดก็ยังอยู่แถวๆ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา แบบนี้ถือว่าปกติไหมคะช่วงนี้
ปริมาณฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีตกหนักบางแห่ง ก็ถือว่าสอดคล้องกับอิทธิพลร่องมรสุมนะครับ ไม่ได้ผิดปกติอะไร แต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังนะครับ ในพื้นที่เสี่ยงภัย โดยเฉพาะแถวแถวๆเชิงเขาในจังหวัดที่ว่ามาเมื่อกี้ครับ
ค่ะ ทีนี้ขยับมาทางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อันนี้ดูเหมือนฝนจะเยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะ คาดไว้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ แถมยังมีฝนตกหนักบางแห่งกระจายตัวค่อนข้างกว้างเลย ตั้งแต่ตอนบนอย่างเลยบึงกาฬสกลนคร ลงมาถึงตอนล่างอย่างชัยภูมิ นครราชสีมา อุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุดก็ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา
ครับ คือพื้นที่ภาคอีสานค่อนข้างกว้าง แล้วแนวร่องมรสุมก็พาดผ่านแถวตอนบนพอดี ก็เลยได้รับอิทธิพลเต็มที่หน่อย การกระจายตัวของฝนหนักก็เลยครอบคลุมหลายจังหวัด อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูครับ เพราะถ้าตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่เดิมๆ ก็อาจจะกระทบพื้นที่เกษตร หรือเกิดน้ำท่วมขังได้
ค่ะ ต่อเนื่องมาที่ภาคกลางสถานการณ์ก็เอ่อคล้ายๆอีสานเลยค่ะ คาดว่ามีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งเหมือนกัน เน้นๆก็นครสวรรค์ อุทัยธานี แล้วก็กาญจนบุรี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา แล้วก็มาถึงภาคตะวันออกที่เราเกริ่นไว้ตอนแรกนะคะว่าเป็นจุดที่ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ วันนี้ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากันก็จริง แต่คำเตือนนี่ดูจะเข้มข้นกว่า คือมีโอกาสเจอฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี แล้วก็ตราด ทำไมภาคตะวันออกถึงดูน่าเป็นห่วงเป็นพิเศษคะวันนี้
ปัจจัยสำคัญเลยคือเรื่องลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันออกครับ ที่มีทั้งแนวเขาและก็อยู่ใกล้ทะเล พอมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดความชื้นเข้ามาเจอกับแนวเขา มันก็จะถูกบังคับให้ยกตัวขึ้นง่าย ทำให้เกิดเมฆ เกิดฝนตกหนักได้ง่ายกว่า และก็ยังมีอิทธิพลจากร่องมรสุมด้วย คำว่าหนักมากเนี่ย เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนมากๆ ถึงความเสี่ยงที่สูงนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก แต่รวมไปถึงดินโคลนถล่มด้วย โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหล แล้วก็พื้นที่ลุ่มต่ำในจังหวัดที่เขาประกาศเตือน ต้องเตรียมพร้อมรับมือเลยครับ อาจจะมีสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นได้
โห ขอบคุณค่ะ เป็นคำเตือนที่สำคัญมากๆจริงๆค่ะ ทีนี้ลงไปดูภาคใต้กันบ้าง สถานการณ์ดูจะเบาลงหน่อยไหมคะ ฝั่งตะวันออกคาดว่าฝนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ ส่วนใหญ่ก็แถวเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา
ใช่ครับ อิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะส่งผลกับภาคใต้ฝั่งตะวันตกมากกว่า ทำให้ฝั่งตะวันออกเนี่ยฝนน้อยกว่า แต่ก็ยังเจอได้บ้างครับตามปกติของฤดู
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ปริมาณฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากัน แต่ว่ามีจุดที่น่าสนใจคือ มีโอกาสเจอฝนตกหนักบางแห่งเหมือนกัน โดยเฉพาะที่ระนอง พังงา แล้วก็ภูเก็ต ซึ่งเป็นพื้นที่รับลมมรสุมโดยตรงเลย อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา
ถูกต้องครับ จังหวัดเหล่านี้เป็นพื้นที่หน้าด่านรับลมมรสุมเลย ทำให้ถึงแม้เปอร์เซ็นต์ฝนรวมๆจะไม่สูงเท่าภาคอื่น แต่ก็มีโอกาสเกิดฝนตกหนักเฉพาะจุดได้ ซึ่งก็ต้องระวังเรื่องน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่เสี่ยงเหมือนกันครับ
แล้วสำหรับกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลล่ะคะ คาดว่ามีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ แล้วก็มีโอกาสเจอฝนตกหนักบางแห่งด้วย อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา คนกรุงเทพก็ต้องเตรียมตัวเหมือนกันนะคะ
กรุงเทพปริมณฑลก็ได้รับอิทธิพลจากความชื้นของมรสุมเหมือนกันครับ มีโอกาสเจอฝนหนักได้เป็นช่วงๆ ก็อาจจะส่งผลต่อการจราจร หรือปัญหาน้ำท่วมขังรอระบายในบางพื้นที่ได้ครับ
เข้าใจภาพรวมทั่วประเทศแล้วนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องคลื่นลมในทะเลกันบ้างค่ะ เห็นว่ามีคำเตือนด้วย
ใช่ครับ สภาพคลื่นลมโดยรวมในทะเลอันดามัน อ่าวไทยตอนนี้มีกำลังปานกลาง ทะเลอันดามันตอนบน ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นไปเนี่ย คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างตั้งแต่กระบี่ลงไป แล้วก็อ่าวไทยตอนบน คลื่นจะสูงเมตรถึง สอง เมตร แต่จุดสำคัญที่ต้องเน้นย้ำเลยนะครับ คือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงกว่า สอง เมตร ได้ทั้งในอันดามันและอ่าวไทย
คำว่ามากกว่า สอง เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อันตรายแค่ไหนคะสำหรับชาวเรือ
โอ้โห คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนี่ถือว่าอันตรายมากครับ โดยเฉพาะกับเรือเล็ก ทัศนวิสัยก็ไม่ดี ลมก็อาจจะกระโชกแรง การควบคุมเรือจะยากมาก เพราะฉะนั้นคำแนะนำคือ ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษจริง ๆ ครับ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือเข้าไปในบริเวณที่มีกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองหนาแน่นเลย เพื่อความปลอดภัยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปภาพรวมวันนี้นะคะ ประเทศไทยตอนบน ฝนจะเพิ่มมากขึ้นกระจายในหลายพื้นที่ โดยมีคำเตือนเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะในภาคตะวันออก ซึ่งเสี่ยงต่อน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่อไหลหลาก ดินถล่มได้ ส่วนทะเลอันดามัน อ่าวไทย แม้คลื่นลมปกติจะปานกลาง แต่ต้องระวังคลื่นลมแรงฉับพลัน สูงกว่า สอง เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจจากข้อมูลวันนี้ ให้ลองคิดตามกันดูนะครับ การที่พยากรณ์อากาศสามารถระบุเอ่อความหนักของฝนได้ละเอียดขึ้น เช่น หนักหรือหนักมาก รวมถึงระบุความสูงของคลื่นได้ชัดเจนขึ้นอย่าง หนึ่งถึงสอง เมตร หรือมากกว่า สอง เมตรเนี่ย มันบอกอะไรเราบ้าง มันแสดงให้เห็นว่าการรับรู้ข้อมูล ไม่ใช่แค่รู้ว่าฝนจะตกหรือไม่ หรือคลื่นจะสูงไหม แต่คือการทำความเข้าใจลักษณะและระดับความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นจริง ๆ คำถามก็คือว่าเราจะนำความเข้าใจในรายละเอียดแบบนี้ ไปปรับใช้ในการเตรียมความพร้อมรับมือกับความเสี่ยงที่มันแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ หรือแต่ละกิจกรรม ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้อย่างไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่น่าขบคิดต่อนะครับ เพื่อให้การพยากรณ์อากาศมีประโยชน์สูงสุดจริง ๆ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราครับ